ไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะที่ศรีสะเกษกันหน่อยค่ะ รายงานสถานการณ์ทั่วไปปกติดีนะคะ ไม่มีเหตุการณ์ยั่วยุวุ่นวายอะไร ไม่มีเสียงปืนอะไรเกิดขึ้น แต่อาจจะได้ยินเสียงตูมขึ้นมาจากเจ้าหน้าที่ EOD ของไทยค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงเดินหน้าเก็บกู้นะคะ บรรดาวัตถุระเบิดต่างๆที่ฝ่ายกัมพูชายิงมาตกในฝั่งไทยไปดูปฏิบัติการนี้ของเจ้าหน้าที่ชุด EOD ตชด.ยี่สิบสอง ค่ะ
จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง สาม สอง หนึ่ง
จะเป็นเสียงแบบนี้ที่ชายแดนในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ชุด EOD ตชด.ยี่สิบสอง ยังคงเดินหน้าเก็บกู้ ลูกปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาที่ยิงเข้ามาตกที่ชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ระเบิด เจ้าหน้าที่พยายามที่จะกันนะคะ ประชาชนให้ออกไกลจากจุดที่เจอค่ะ จากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการทำลายจุดชนวนทำลายระเบิดทิ้งที่ทุ่งนาโล่งๆเพื่อความปลอดภัย ท่านหนึ่งเป็นชาวบ้านที่นี่ คุณป้าสุนีอายุ หกสิบเก้า แล้ว บอกว่าเอาท่อนมันสำปะหลังจะไปเก็บนะคะ แล้ว พื้นที่ของเขาเนี่ยอยู่ติดกับชายแดน คือจะไปเก็บมันเอามาสับต่างๆ เพื่อที่จะปลูกเตรียมการเพาะปลูกใหม่ คือยอมรับเลยว่าทุกวันนี้ยังคงหวาดผวานะคะ ผวากับข่าวที่บอกว่าจะมีการปะทะกันในรอบที่สาม
เหรอ เอามาจากไหนท่อนพันเนี่ย
แต่ส่วนตัวถามว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆก็พร้อมค่ะ
เหรอ ไปเอามาตอนไหน
เตรียมตัวเอาไว้พร้อมแล้ว
อ๋อแล้วเอามาสับสับแล้ว
เก็บเสื้อผ้าใส่ กระเป๋าไว้เลยบ่ได้เอาออกเลย <laughs> เอาออกไปซักแล้วก็เก็บเข้าคืนจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
ย้าน
อืม
มื้อเขาว่ายิงช่องบกแฮ่งตะคัก
อ๋อ
ลางคนก็อพยพไปก็มี
อ๋อ แล้วตอนนี้ล่ะป้าล่ะคิดคิดยังไงคิดว่ามันจะจบไหมมันจะวะทะ
คิดว่าบ่จบจ้ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> จักแล้ว อั่น ยิงเขาว่าทหารเขมรมันยิงอยู่เลยนะจ้ะยิง
อืม
ก่อกวนอยู่เลย
สถานการณ์นะครับ
อืม
เออยังยิงก่อกวนอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยด้วยก็คือพี่ดำรงฤทธิ์นะคะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับกองกำลังทหารของไทยตามแนวชายแดนนะคะ ก็เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังปกตินะคะ หมู่บ้านที่ตัวเองอยู่ตอนนี้ก็ห่างจากชายแดนประมาณ สอง กิโลเมตร ณ ตอนนี้ไม่มีการยิงปะทะตามแนวชายแดนค่ะ
ตามแนวชายแดนก็ห่างกัน นะครับกับไทยกัมพูชาตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ก็ประมาณสักสองกิโลครึ่งนะครับ ก็สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา ก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีการยั่วยุตามแนวชายแดน นะครับก็ขอฝากพี่น้อง ที่อยู่ ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนที่มีสถานการณ์ เกิดเหตุครั้งที่สองที่ผ่านมาก็ให้ติดตามข่าวนะครับ
ยืนยันตรงกันนะคะ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าณเวลานี้สถานการณ์ยังถือว่าปกติ ในขณะที่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมหลวงพ่อเยื้อนขันติพโล พระคมกริตสารกิจจโรนะคะ พร้อมกับคณะได้เทเสียน องค์พระพุทธรูปที่ช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับกราบไหว้คุ้มครองป้องภัยให้กับประชาชนชาวไทยนะคะ โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระเมตตาประทานนามให้กับพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะว่าพระพุทธบารมีสยามบุรีพิทักษ์นะคะ มีความหมายลึกซึ้งว่าพระบารมีของพระพุทธองค์พิทักษ์รักษาพยากรประเทศ ก็สื่อถึงการขอพึ่งพุทธานุภาพและพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ให้ช่วยปกป้องคุ้มครองแผ่นดินไทยกับประชาชนชาวไทยด้วย
สำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะบริเวณช่องอานม้าคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะฝั่งกัมพูชามีการเผาหญ้าแล้วก็ซากไม้เยอะเลยนะคะทำให้มีกลุ่มควัน ตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องนี่คุณผู้ชมมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้มีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่
อื ม โอ้โหดูสิ ค่ะ
นะคะในขณะเดียวกันทางด้านของเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการแนวหน้าก็บอกนะคะบอกว่าการเผาหญ้าแล้วก็ซากไม้นี้นะคะทำให้ทัศนวิสัยในการตรวจการหน้าแนวชายแดนเนี่ยมันน้อยลงค่ะแต่ก็ไม่เป็นปัญหาในการดูแลควบคุมพื้นที่ซึ่งทีนี้พอไปตรวจสอบดูนะคะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่ทางด้านเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านบอกนะคะบอกว่าตอนนี้ยังไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดนะผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามทางด้านของชาวบ้านนะคะพี่พี่ดำวันทาอายุหกสิบแปดปีแล้วนะคะปรากฏว่า
อืม ค่ะ
โอ้ยคันแลนติดบัดนี้
คุณพี่เขาเป็นชาวบ้าน
ตาก็บ่สำบาย
ที่ถูกต้อนไปเป็นเฉลยของเขมรแดงก่อนหน้านี้
อ๋อ ค่ะ
นะคะทางด้านของคุณพี่ก็เชื่อนะคะบอกว่าจะต้องมีการปะทะกันรอบที่สาม
กระเป๋าก็เตรียมพร้อมบังเกอร์ก็เตรียมพร้อมยันไปบ่ทันลูก
อืม
แน่นอนค่ะเพราะว่าภูมิประเทศด้านบนทางช่องบกเนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ยมันกว้างแล้วก็ยาวไปจนถึงยอดโดมมีถ้ำเยอะกัมพูชา
ละลูกกระเป๋า เมียนไว้
อืม
เนี่ยชอบเจาะถ้ำด้วย
อ๋อทีนี้ถามถึงการเตรียมตัวบ้าง
อืม
เขาบอกก็พร้อมนะคะ เตรียมตัวตั้งแต่รอบแรกๆมาแล้วส่วนเรื่องของเงินเยียวยาตอนนี้ได้มาแล้ว
โห หา อู้
ห้าพัน บาท แล้วเงินที่ได้ก็เอาไปจ่ายหนี้ที่หยิบยืมมา ที่ไปยืมเข้ามาก็ยืมเอาไปใช้ช่วงอพยพนั่นแหละค่ะ แล้วก็เก็บเอาไว้ซื้อข้าวปลาอาหารหุงหากินกัน อีกด้านหนึ่งมีสำนักข่าวของทางเมียนมานะคะ ที่เขารายงาน กรณีกองทัพบกไทยได้มีการส่งมอบเฉลยศึกทหารเมียนมา หกสิบแปด นายให้กับ
นี่คืออีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ อีกด้านหนึ่งส่งให้กับทางกองทัพบกเมียนมานะคะ บริเวณสะพานเมียวดีแม่ใต้ หมายเลขสองที่แม่สอดจังหวัดตาก จุดนี้เนี่ยทางรายงานของสำนักข่าวเมียนมาเขาบอกว่า ทหารเมียนมาที่ถูกส่งมอบ สังกัดกองพลทหารราบเบาที่ หกสิบหก ที่ถูกส่งเข้ามากวาดล้างทางทหารของกองทัพคาเรนีในพื้นที่รัฐคาเรนีค่ะ แล้วก็ได้ตกเป็นเชลยศึกของกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนีแล้วก็ถูกจำคุกที่เมืองแม่เสแม่แสะนะคะ แม่แจ๊ะด้วย ตรงข้ามกับทางบ้านห้วยต้นนุ่นที่ขุนยวมแม่ฮ่องสอน พากันหลบหนีออกจากที่คุมขัง แล้วก็ลัดเลาะชายแดน มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ไทยที่ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ
ซึ่งแหล่งข่าวผู้นำระดับสูงนะคะของกองทัพคาเรนี่ค่ะบอกว่านักโทษที่หลบหนีออกจากที่คุมขังเนี่ยนะคะมีทั้งหมด แปดสิบสอง นายด้วยกัน แล้วก็พากันหลบหนีนะคะเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยข่าวกรองกองทัพบกเมียนมานะคะใช้เงินประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ค่ะเพื่องานนี้โดยเฉพาะส่วนนักโทษที่เหลือ
อืม
สิบสี่ นายทางกองทัพคาเรนี่นะคะสามารถจับกุมตัวได้ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะก็มีการสอบสวนจนทราบค่ะว่าการหลบหนีดังกล่าวนี้นะคะมีการวางแผนกันตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกแปด มีสายลับเมียนมานะคะที่แฝงในไทยเป็นผู้ดำเนินการในการวางแผนและให้การช่วยเหลือจนสำเร็จค่ะ